ประกอบขาแขวนเป็นภายใน ห้า นาทีนะครับ มาดูกันครับคลิปนี้เราทำกันยังไงครับ อ่า นี้เบื้องต้นผมประกอบไปแล้วนะครับ ชุดหัวกะโหลกนะครับ นี้จะไปด้านบนผนังนะครับ แล้วก็เรามาดูชุดนี้นะครับ ปกติแล้วด้านหน้าด้านหลังจะมีเดือยนะครับ สังเกตนะครับ นะครับ องศาก้มเงยจะเยอะกว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ ตัวรูน็อตที่ปลดออกจะเป็นชุดน็อตปลดไวนะครับ จะมีแค่สองตัวนะครับ สำหรับขาแขวน ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าตัวขาแขวน Universal นะครับ หรือว่าขาแมงมุมนะครับ ปรับอิสระได้สี่แกนนะครับ นะครับ เวลาติดตั้งประกอบแนะนำให้คลายน็อตออกทุกตัวนะครับ มันจะได้ปรับง่ายครับ นะครับ เคลื่อนย้ายได้ เอียงได้ ตัวนี้น็อตมีมาให้ยึดที่ตัวเครื่องสามตัวที่ฐานนะครับ ตัวหนึ่งผมจะเอาไว้รัด cable tie นะครับ เพื่อให้ได้ balance ของเครื่องครับ ตัว balance เครื่องดูยังไง ก็คือเนี่ยครับ ยกดู ขยับดูนะครับ วางระนาบกับเครื่องดูเครื่องก้มเงยไหมครับ เนี่ยครับ มันงัดไหม ซ้ายขวา เนี่ย ถ้า balance ได้เครื่องจะอยู่ในแนวราบกับพื้นนะครับ ไม่หนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ครับ พยายามขยับดูนะครับ เครื่องแต่ละยี่ห้อ balance ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า balance ได้ก็คือโปรเจคเตอร์เวลายึดไปนานๆนะครับ มันจะไม่เคลื่อนนะครับ ถ้า balance ไม่ได้ยึดไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเคลื่อนนะครับ ครับ อันนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ยึดเลยเลยครับ ขันน็อตแน่นคืนทุกจุดนะครับ ตัวขาในแพ็กเกจมีทั้งขาสั้นขายาวนะครับ นี่ครับ จุดแตกต่าง ครับ เรียบร้อยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ